ของครูไปหมดไง
ไม่มีพนักงานก็เซ็นตัวอ้วนๆเซ็นเซอร์เขาพี่พีช
บัตรเอากี่ใบครับ
ไปหันหลังให้
น้องเอมมี่คือว่าเอาไปเอาสายมาลูก อ๋อ ยืมสายซาด power bank ผู้ใดให้น้องยืมแน่
โอ้ย สาธุเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อสิบแก้มด
ครูเอจะมีแฟนวันไหนพะนะ
ำเออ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 
อ่าเลิศ
แม่ห้ามใส่แล้วก็ห้ามซักนะ เอาแขวนไว้ดู
ใส่ถุงสิพีทเอาทำดี
เอาไม่ใส่เลยเหรอ
ด่านะ
ด่าไม่ได้แล้ว
แล้วแต่ค่ะติดเหลืองให้ก็ติดไปแล้วก็ด่า
ให้น้องนำโชคลูกพ่อต้นกับน้องอันอันลูกแม่แก้วคนละหนึ่งตัว
แม่
อ๋อ
จากอังกฤษใช่ไหมเปา
ใช่
จ้า
มาแข็งมาหน่อย
มากๆนะ
FC จากอังกฤษ
อยู่นี่อยู่นี่มีอยู่มีอยู่
ของล่าเลย
ขอบคุณครับ
ของอันของทีมอาจารย์นักกดนตรีด้วยนะคะ
เออที่นักดนตรีอันของแฟนผมก็ยังไม่มีนะมังกรพี่เต๋า
น้องเอมมี่เป็นกำลังใจให้เอมมี่
อันนี้ของใคร
ดูมันพับสี
เอาชีไหน
ผู้ใดป่วนผมมาอ่านด้วยครับ
ปรากฏไก่เห็นปะนี่เห็นมีทีอยู่
บัตรบัตรบัตรแข็งสองสองยังอยู่นะครับ
บอกขนาดพี่เบียร์มาท่านยางมาเดี๋ยวหันนี่
นั่นแหละ
บัตรแข็งนี่บัตร
ขนาดปรากฏไก่เห็นในไล่สดจังนี้เลย
ซื้อบัตรโซดานะจ๊ะ
เออเออ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหันไปหา
บัตรร้อยยี่สิบนะครับ
บัตรร้อย
ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
บัตรร้อยบาทก่อนกุศล
ตอนนี้น้องเสียงเหมือบแล้วค่ะ
ลุ้นงัวด้วยนะสองตัว
บัตร
งัวแม่สาว
บัตรบัตรนี้ห้าพันสามรางวัล แล้วก็มี
เอ้าได้ได้กะได้ได้กะได้ได้แล้ว นางแซกันอยู่นี่ล่ะถ้าเธอได้ยักสีบโต พี่เปา
บัตรบัตรตั้งเดือนหลายด้วยครับพี่น้องมีมีมี
อ๋อผมบล็อกไม่ได้ผมไม่ใช่เจ้าของช่องครับ
มีบริซื้อบัตรบ่ครับ บัตรละร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
แม่ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่
บัตร
นั่งแช่เลย
ละร้อยยี่สิบนะครับ
น้องนำโชค อ๋อ น้องนำโชค ใส่ได้อยู่
พี่น้องทักไล่สดเด้อครับพี่น้องครับ
ใส่ได้น้ำโชคตัวใหญ่แล้ว
ถามน้องอั่งเปาอาบน้ำยังคะนะ
ตอบยังไม่อายเลยนะยัง ยังไม่อาบสักแกงค่ะ
ผม
สักคน
สักคนค่ะ
สักคนตรงเนี้ยสักคน
ไปไปใส่
ยังไงไหมยัง
สักคนไม่ใช่ไทยหมอลำนะ
อ๋อคนค่าบัตรก็แยกแยกต่างหาก
ไทย FC ก็คือกันละเบิ่งแล้ว
น้องแก้มเอาไหนน้องแก้มที่
แก้ม
น้องแก้มมาเลือก
บัตรแล้วเอาบัตรให้ใครบัตรแก้มไปแล้ว
มาโหลดเอาเอาชมพูเอาชมพูก็ได้อันนั้น
มาให้ให้เห็นน้องแป๊บหนึ่ง
พี่พูดเลย
นะคะสาวเสียงหมืบมาแล้ว
สีเหลืองวันจันทร์นะคะ
กำลังมือ
สีเหลืองวันจันทร์
มืออุปสรรคค่ะ มือก็ไม่มีอุปสรรค
เนี่ย
อันนี้อันนี้ของอันอันของลูกสาวน้องแต้ม
มือว่ามันตื่นไหมไหมมันก็เลยมือไปซื้อดอกลูกเดี๋ยวมื้อแลงเขาก็เสียงคือเก่าหั่นล่ะเอานอนตื่นมายังมื้อเช้าซื้อ ใช่ พี่กับมือเพื่อกัน
มือไม่ได้มือเพื่อหลานหลานมือแพ้อากาศ
อ้าย
เดี๋ยวได้รอแป๊บนึงครับ อันนี้ของพี่ต้นเนาะใช่ไหม
มานะครับ ตอนนี้โซนเซนสดสดๆ
ไม่เต้ยครับพี่เต้ย
ซื้อบัตรติดต่อพระเอกเลยนะครับ
เหลือกี่ใบเหลือจะหมดแล้วนี่
ถ้าแบตหมดก็คือน็อกนะคะ
บัตรแข็งนะครับพี่น้องครับ มีใครจะเอาบัตรแข็งอยู่ไหมครับ ผม
ไปขายบัตรแข็งให้พ่อพ่อแม่
อ่ามามามา
มามามา
ซื้อบัตรแข็ง
บัตรแข็งครับผมบัตร
ซื้อ
เอาเอาก็ซื้อไปตัว
ได้หลายบอใกล้หมดแล้ว เอ้า ไม่มี power bank มาเหรอ
มีสายชาร์จ
ป้าขอบคุณนะครับอ้าหนึ่งพันแปดร้อยท่านป้า
คนกำลังเปิดสาอะไรดูเลย
ได้ขายหลายตัวอยู่เด้เสือ
ป้าวันนี้
ขายเสือได้ซอยน้องหลายตัวอยู่
วันนี้ไม่ต้องไปขายที่หน้างานแล้วนี่
ขายอะไร
ขายนี้จะหมดแล้วนี่
แจกแต่ทีมงานเฮาใส่กันเลือดแล้ว
โอ้ยแต่หนูกับจักตัวละนี่
ของหนูกี่ตัวแล้วนะ
แดนเซอร์ในวงประมาณสองร้อยคน
ห้าตัว
ของหนูตัวเองเหรอป๊าดครบทุกสีแล้วบอก
ของพี่เปาขาดอีกสี ของพี่เปาขาดอีกสีเขียว สีชมพู สีฟ้า สีขาว
หนูว่ามาเสือข้อผมจ้ะสามารถสามารถให้ของขวัญปีใหม่ได้นะคะ
หมดบอก
สามารถให้ของขวัญปีใหม่ได้
ถ้ามันล้างหน้ามันก็น่ากลัวเนาะ
ไออันนั้นหมดหมดแล้วใช่ไหม
ครูเอวันไหนจะมี วันไหนจะมีเมีย
เข้ามา 350 แต่ว่ารอเป็นของใครต้องรอลุ้น
เราอนุมัติจากแอดมินนะครับ ร้านขายเสื้อนะครับ รอแล้วถ่ายคลิป
เธอเมื่อไหร่จะมีแฟนแล้วเธอไม่แก่แล้วฉันเมื่อไหร่จะฉันจะมีล่ะมาดิเขาก็เขาก็มี
ฝากนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ยินเสียงแล้ว
แล้วสิลูก
กำลังติดตัวเขาได้ยินแปลกๆแล้ว
ไอ้บ้านไอ้บ้านเดียไอ้บ้านตัวนึง
ไอ้บาทเอากูได้ยินว่าไอ้บาท
ให้อาจารย์บาทเอฟซีอังกฤษปั๊บน่ารักจังเลยครับ ผมขอจำซื้อได้ปะ
เพิ่นจ้างให้ไปอาบน้ำ
ผมขอจำซื้อได้ปะ
รักนะพี่เปาขอบคุณครับ
ได้ยินบ่เพิ่นจ้างให้ไป
อันนี้นี่ครับ มีคนให้แล้ว เอาสีหนึ่งตัว M
เอ็ม
นี่ไหนนี่นี่นี่ยังเอียงนี่
ไปเอาใจก็บ่มีอัน
อังกฤษพูดได้นี่
พอมี power bank
ได้แล้วนะเตง ขอบคุณมากเลยครับ จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับเตง ใส่เสื้อตัวนี้สิ
รถอยู่ไกลไหม
เซ็นมันบอกค่ะ
ซื้อไปแจกผู้เฒ่า
พ่อเอนอนแล้วเหรอ
นอนแล้วแอปแอปเมื่อคืน อ๋อแอปเมื่อคืน
เดินทางมาไกลมากจากงานเมื่อคืนมานี่ห้าสิบสองโล
กี่กิโล เธอมาหอดจากโมง
มันเปลี่ยนเครื่อง มันเปลี่ยนเครื่องอันอะไรได้บ่
ถึงจะขึ้น
เมื่อคืนไม่มีเมื่อคืนไม่เห็นขึ้นฉากเลย
แล้วบางคนก็ยังเหมือบเลย
คืนนี้เด้อ
เสียงเหมือบ
หลายเพลงพร้อม อุ้ยมาแล้ว
อะไรมาอุ้ยต้นคริดมาสเหรอ
พี่เปา พี่เปาไหลต่อได้ปะ
อะไรนะ
เปาไหลต่อได้ไหม
เอาได้ได้เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ไลฟ์เพราะว่าแบตเยอะ
เพราะว่า ตอนนี้หนูสิไปซักผ้าใช่ไหมหนูสิได้นอน
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้พี่จบ ให้พี่จบคลิปก่อน
โอเค
ไอ้
เดี๋ยวทุกคนต้องไปช่องพี่เปานะคะ
ครบมือหนึ่งพอดีครับ ตอดมา
ทุกคนต้องไปต้อง เดี๋ยวให้พี่เปาขึ้นก่อนจังจัง
จับปลาดุกว่าเล่นของเล่น
จับเอาจับเอา
เดี๋ยวพี่ยืมขากล้องก่อนได้ไหมล่ะ
ตอดจนแบบ ตอดจนแบบผมแบบซ่าแบบจับตอเลย
แล้วก็ อีกอย่างหนูสิไปซักซักซัก
มันซ่า
วันนั้นละมื้อ
ผ้าแล้ว บ่มีสบาย
ผมไปคุยนำอยู่อั่นเบญจลักษ์อะ
ผมฟอดดูสิ
ได้เดี๋ยวให้พี่เปาไล่ต่อค่ะทุกคน
ที่ลงมาแพ้เงินน่ะ
โอเคครับ
อยู่เบญจลักษ์
อ้าวเซ็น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 
ให้บ้านเราใส่บ้าน
อะไรนะ อะไรนะ อะไรเนี่ย เสื้อ 2X ขึ้นไป 400 โอเคครับ
เสร็จละ
ซื้อเสื้อให้เปากับเอมมี่คนละตัว
ตัว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จัดไปคะแนน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอามา
เอาสีใดเนาะบัดนี้
เปาใส่นะพี่เปา
ขอสีสีเขียวค่ะ เขียวอ่อน เบอร์ L สามตัว
มีไอ้แล้วว่าท่านใดๆสีใดว่าท่านใดๆสีใด
พี่พีท
มันได้ความทุกสีแล้วเมียจะสีเอาอันไหนเอ้ยสีฟ้าหรือเปล่าเมียนสีฟ้าอันนั้นไม่ใช่อ่า
อะไร
มีแต่ใส่เอง
เดี๋ยวไปดู
มันสีบ่หน่อย
เซ็นให้พี่สวย ๆ นะ
เจ๊เป่าโอ้พ่อป่ามาแล้วนี่
เธอเซ็นไม่ต้องมา
โอเคครับพี่น้อง
ผมคนแรกครับ ผมคนแรก.